อยู่ในเกม Beach Buggy Racing กันอีกแล้วนะ วันนี้ใครจะเล่นกับโปรยิงชุบกันมา
ไปดิจบ
ยิง ชุบ
จบ จบ
ชุบ
จบว้า
เย้
วจะตายแล้ว
ต้นตะเคียนได้เลยก่อน เดี๋ยวคุณเอเลียนเขาจะเล่นเป็นคนที่สอง
คุณคุณคุณอาบาบะได้เล่นเป็นคนที่สอง
วันนี้เรา โอ้ คุณเอเลี่ยนเนี่ยจะได้เล่นเป็นคนที่สองเราจะมาเล่นกันก่อนนะวันนี้เราจะมาเล่นต่อกัน
ไม่ใช่
จากด่านที่สี่นะมัน
คุณไม้เลียวแก่ง
ว้าด่านที่ห้ามันใช้หกดาวแต่เรามีด่านหนึ่งดาวด่านสองหนึ่งดาวเป็นด่านสามรวมกันเป็นห้าเราขาดอีกดาวเดียวแล้วเล่นด่านหนึ่งกันใหม่ดีกว่านะคะ ปึ๊บเสียการ์ดไปแล้วหนึ่งใบ N N N เออเออเพลงสนุกมากโยโยโย ก็สมัยรู้สึกโยโอ้
คุณต้นตะเคียนคะ
go
คุณเป็นคุณชื่อตะเคียนแล้วคุณทำไมมาอยู่ในนี่ได้ล่ะคะ
เปลี่ยนชื่อ ก็ผมมานั่งเกียร์อยู่ดีใจ อุ้ยใครติดระเบิดเนี่ย
อุ้ย
ตูม <laughs> เสริมน้ำหน้า เสริมน้ำหน้าเธอคนเดียว อู้อู้เราเกือบโดนอ่าโลกแตกแล้วล่ะ
แรง
โลกแตกเป็นอะไรที่เจ็บเจ็บ มันทำให้เรานี่ปิวได้เลยนะปังก่อนน้ำมันแล้วเออไฟมัน นกกระเรียงใส่เรา นกกระเรียงหัวกระโดดที่มันแบบ บินเร็วเกินจนไฟติดหัวมันก็เลยเลยจะกระโดด โอ้เราทางลัดนี่นะเราจะทางลัดนี่นะเราจะทาง ทางลัดทางลัดที่ทำให้เราตาย ทางลัดที่ทำให้เราตาย สงสัยเราต้องฝึกอ่าวิธีการใช้ทางลัดแบบให้ให้เซียนๆกันหน่อยเออทุกคนจงเวียนหัว เวียนหัวกันไปเลยแล้วเราก็กลายเป็นที่หนึ่ง เราไม่อยากได้ยินเสียงของนกกระเรียงตัวของนรกนะมันจะเป็นเสียงแอ๊ะแอ๊ะเหมือนเสียงนกอินทรีแล้ว หาไปเออโอ้ยเด้งดึงได้ สนุกอ้อทิ้งก่อน เราจะเก็บเอ่อ ของอันหนึ่ง เราจะได้ของหรือว่าจะได้ของที่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอืม อืมอู้ตกน้ำตกน้ำอู้จ้า อ๋อ นี่คือเขาควาย ใครมาโดนเรามันจะตายทันทีเราจะมาใช้ทางลัดแบบให้เชี่ยวชาญกันหน่อย นี่ค่ะเราใช้ทางลัดกันเชี่ยวชาญแล้วนะ เมื่อกี้พลาดไปหน่อยใช้ยังไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่เอ้ยก็อืม อืมจะเราจะได้ที่หนึ่งไหมเนาะเสียงอะไรเมื่อกี้ ฝากชีวิตด้วยตูม ทุกคนจงฟังเพลงนะอุ๊ยอะไรวะชนะแล้วเหรอ
เย้
เออเย้ ต่อไปตาคุณเอเลียนนะคุณเอเลียนเล่นด่านต่อไปได้เลย คุณเอเลียนเก็บอันนี้ไปเลย ด่านต่อไปคุณเอเลียน ด่านห้า
อุ๊ย
โอ้โฆษณานี่นา sorry sorry ขอโทษขอโทษ เกมอันนี้มันชอบโฆษณา อ้าวเป็นอะไรไป เย้ด่านห้าด่านห้าด่านห้า
โอ้ย
ด่านน้ำพุ จนร้านนี้รู้สึกว่าอืมอยากอยากจะ
ตะลึงมากเลย
โอ้แบบ
พี่ก็เตรียมจะพาหัวเราะ
ผมก็ชื่ออะไร
หนูไป หนูไม่เรียวแก่งค่ะ
อะไรที่ยังไงที่ยังที่ไหนขอเอเลี้ยวเอเลี้ยวนะเลี้ยวไปกัน
หนูชื่อ ไม้เรียวแก่งค่ะ ชื่อเต็มๆว่าไม้เรียวก็เก่ง
ไม่ แข็ง
หางก็เก่ง เออ ฉันไม่มีหาง
อ้ายคุณเป็นหมา โอ้ตายคุณลอยทำไม
ว้าใครอ่ะ
คุณลอยทำไม
ไม่รู้สิ คุณลอยอ่ะพ่อฉันเหรอ
โอ้คุณเป็นที่สี่คุณเก่งมาก
ก็ฉันจะตำไก่คุณอย่าเพิ่งชมเลยมั้ยคะ
เออคุณที่หล่อคุณคุณมาคุณคนที่ที่หล่อจริงๆ
โห
คุณจะเอียงไปไหนแล้วผมยังไม่เห็นแล้วได้คนดูได้อันนี้คุณเอียงไปซะด้วยแล้วผมไปดูกับคนยังไงเนี่ย
ด่าแล้ว
ไม่เราเล่นเลยฉันสูงสุดกัน
อะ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 
โอ้เสียงไก่
อย่า
จะเจอคุณ รับเอือ โอ้ฉันว่าคุณห่างกับพวกเขามากเลยนะ รู้สึกพวกเขาห่างกับคุณ อยากรู้ว่าห่างกันตรงไหนก็ดูจากข้างบนนะที่มันเป็นแถบที่มันแวะขึ้น เอ่อ
ฉันไม่ไหวแล้วค่ะคุณต้นต้นตะเคียนค่ะ ไม่เลี้ยวเก่งไม่ไหวแล้ว
ตาเราเล่นนะว่าเรียวเก่งไม่ไหวแล้วจะมาแล้วคุณเออตั้งชื่อว่าอะไรน้อง
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออ่าไม้ไม้กล้านะคุณไม้กล้าจะมาเล่นนะตามเมื่อกี้คุณไม้เดียวมาเล่นไปแล้วแต่ไปคุณไม้กล้ามาเล่นแล้วนะ ปึ๊บโอ้ย
คุณไม้ก้านค่ะ นี่เป็น
โอ้ย โอ้ โอ้
อยากได้อ่ะ
โอ้ เออรู้สึกว่ามันกี่เพชรนะเดี๋ยวจบตอนนี้เราจะไปดูกันนะครับว่า
ไม่ต้องไปดูค่ะ เราฉันรู้ว่ายี่สิบเพชร
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าอ่าคลิปนี้เราจะมาถ่ายกันกี่นาที คลิปนี้เราจะมาถ่ายกันกี่นาทีคะคุณคุณไม้เลียว
ประมาณสิบหกนาทีก็แล้วกันนะคะ
สิบหกนาทีจะไปอ่าโอ้หวัดดีโจรสลัด โอ้หวัดดีหงหัวทองแอน แอนอู้ ไอ้ข้ามันวางน้ำมันหล่นลื่นใส่ข้าเลยเหรอวันนี้เราจะมาเอาทางลัดกันนะตรงนี้ โอ้มาแย่งทางลัดฉันทำไมเนี่ยฉันที่หกเลย ฉันที่โลเลยไปฟังเพลงกันเลยไป เออเออเห็นไหม
ขี่รถเทซ้ายอ่ะ
ก็มันฟังเพลงมันสนุกกับเพลงนี้มาก เอ้ยบักกะตายอย่ามาจอตูดฉันสิฉันกำลังขี่แบบมันๆอยู่นี่มาตัดหน้ากันสิ อื อ่า นายยิงอะไรออกมาลูกสีฟ้า อือหืออือหือ ตอนนี้เราเป็นที่สองแล้วตอนนี้เราจะได้ที่หนึ่งในสามหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่าใช้แก๊สตู
อย่าที่หนึ่งสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแพ้แน่เลยอุ้ยอุ้ย ที่หลังนายเอ๋ผมทองนายอย่ามาตัดหน้าฉันนะฉันจะใช้ทางลัดเนี่ย ผมทองผมทองลูกบอลเด้งดึงมาเอ้ยลื่นโอ้ยดีไม่ลื่น นี่จะถึงเส้นชัยแล้วเราไปใช้ทางลัดกันได้แล้วหนึ่งสองสามแอนเจ็บ แต่เราไม่ได้ของหรอก แต่เราได้ยิงอ่าคนคนนั้นตายไปที่ไรที่ไรที่หนึ่ง เย้ ตอนนี้เรามีกี่เพชรแล้วเนาะโอ้ตอนนี้เรามีสิบสองเพชร ว้าวเราจะเล่นกันสิบหกนาทีนะ
เย้
เอ้ยอย่านะคุณเอลิคุณไม้เลียวโอ๊ย คุณไม้เลียวเล่นด่านด่านแก๊สนะ ด่านแก๊สด่านเจ็ดเอาด่านไหน คุณไม้เลียวเขาจะเล่นด่านเอ่อมัชรูมโกรโตด่านเราเรียกกันในด่านเพาะเห็ดนั่นเอง
สวัสดีค่ะฉันชื่อไม่เลียวนะคะ อยู่ปสามค่ะกำลังจะขึ้นมสี่ คนละแบบกันเลยนะคะปสามกับมสี่เนี่ยโอ้โห
ไปแล้วเอ
โอ้โหไอ้ไม่เลี้ยวแก่งโอ้ย
อุ้ยอะไรกัน
นี่มันชื่อฉันนี่นาไอ้ไม่เลี้ยวแก่ง ชื่อยาตอกกิ๊กเกอ
เมื่อกี้ทางเราหรือเปล่าคุณ
ใช่อุ้ย
อ้าว เราเริ่มใหม่กันไหมเราอนุญาตเราจะมาสำรวจเส้นทางกันเมื่อกี้นะว่าเราเราเห็นทางไปแบบ คุณเอ่อคุณไม่เรียวลองลงไปสำรวจหน่อยดูนะคะ
ฮะ ฉันเจออยู่ประมาณตรงนี้แหละ
ไม่ตรงที่คุณเลี้ยวตรงนี้แล้วคุณก็ตกไปเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้คุณก็เลี้ยวลงไปดิคุณไม่เลี้ยวลงไปแล้ว
เลี้ยวทำไมมันเลี้ยวไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะโอ้ทำไมแมปคุณมันมันไม่โหลดอย่างเงี้ย
อุ้ย โอ้เด็กนะ
โอ้ยตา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 ยโอ้ยไปตามไปขี่รถตามเขาทำไม เห็นไหมคุณที่
ฉันขี่รถแบบเมามากเลยค่ะคุณ
ฟังเพลงกันไหมเยอะอ้าวอ้าวแบตตัดแบตจะหมดอ่ะขอ stop ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเราไปเสียบแบต เสียบ stop กันแป๊บหนึ่งแล้วเสียบแบตแล้วแบตเรามันจะหมด อันนี้ค่ะ เชิญต่อเลย แบตไม่เข้าค่ะถ้าเกิดแบตเข้ามันจะขึ้น
คุณคะแบตมันไม่อันนั้นค่ะไม่ไม่ลุกลงค่ะค่ะค่ะ
ไปเชียงไหนโอ้ ไม่แต่แบบนี้ก็ได้โอ้แบบโอ้โห
โอ้ โอ้ยชนเหตุใหญ่อะค่ะคุณ
สงสัยเราก็ต้องอย่างนี้แค่นี้
แต่วันนี้ขอ
ถ้าเกิดใครชอบขอให้กดไล
กด subscribe แก๊กแก๊กแก๊ก
หรือกดไลค์นะคะ
แล้วแล้วติดตามไม้เรียวกับคุณต้นตะเคียนด้วยนะคะ
ไม่ใช่ฉันฉันชื่อไม้ไม้กล้วย ฉันชื่อไม้
มาการ
เออฉันชื่อไม้ก้านไม้ก้านไม้ก้าน
มาการกล้วยนะคะ ขอบคุณค่ะหนึ่งสองสามไปเลยค่ะบ๊ายบาย
บายบายบายโอ้โหแบบกระตุกมากเลยบายบายเซโยฮาระ